สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องสาวไทยสะใภ้เม็กซิกันนะคะ ทุกๆท่านค่ะ วันนี้นะคะ ปุ๋ยก็จะพาทุกท่านนะคะ มาชมในอีกมุมมุมหนึ่งนะคะ ของห้างสรรพสินค้านะคะ ในประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ หรือว่าเมืองที่ปุ๋ยอยู่นั่นก็คือนะคะ เมืองกัสโตเนียนะคะ รัฐนอร์ทแคโรไลนานะคะ ทุกๆท่านวันนี้ก็จะพามาชมบรรยากาศนะคะ ความเงียบเหงานะคะ ใน ในเมือง ในห้างสรรพสินค้าแห่งนี้นั่นเองนะคะ ทุกๆท่าน ตอนนี้ห้างนี้นะคะ หรือว่าช็อปนี้นะคะ ก็กำลังจะปิดตัวลงแล้วนะคะ ทุกๆคนค่ะ ความจริงก็เสียดายนะคะ เพราะว่าเมื่อ ห้าหก ปีที่แล้วที่ปุ๋ยเคยมานะคะ ห้างนี้ค่อนข้างที่จะมีคนเยอะแยะนะคะ มาจับจ่ายใช้สอยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นช็อปนี้หรือว่าทุกๆช็อปเลยนะคะ ผู้คนก็จะออกมานะคะ จับจ่ายซื้อสินค้ามากมายเลยนะคะแต่ตอนนี้นะคะก็คือบรรยากาศอย่างที่ทุกๆท่านได้เห็นเลยนะคะ ค่อนข้างที่จะเงียบเหงานะคะ ซึ่งต่างกับห้างที่ประเทศไทยมากๆเลยนะคะ ก็จะให้ทุกท่านได้ดูนะคะว่าค่อนข้างที่จะ ของละเกะละกะนะคะ กระจัดกระจายอย่างนี้นะคะ ทุกคนค่ะ ก็บ้านนะคะ อีกอย่างก็คือพฤติกรรมของคนอเมริกันเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเปลี่ยนไปนะคะ การที่ห้างเนี่ยปิดตัวลงเนี่ยก็ส่งผลกระทบนะคะ ต่อผู้คนมากมายโดยรอบพอสมควรนะคะ เพราะว่าพอห้างปิดตัวลงเนี่ย การ การจ้างงานของคนในท้องที่ของคนโดยรอบก็ ก็เริ่มแย่ลงนะคะ ผู้คนก็ตกงานนะคะ ก็ ก็มีส่วนนะคะ ทำให้ผู้คนส่วนมากเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะประหยัดในการจับจ่ายใช้สอยนะคะ หรือว่าเลือกนะคะ แล้วข้อดีของตลาดออนไลน์ก็คือมัน มันมีโปรโมชั่นนะคะ ทุกๆท่าน เราก็จะสามารถดูหรือว่ารู้ได้นะคะว่า ว่า อ่า ราคาของต่างๆเนี่ยมีความแตกต่างกันแค่ไหนนะคะ อันนี้ก็จะให้ทุกๆท่านได้ดูเลยนะคะว่ามันเงียบจริงๆนะคะ ทุกคนค่ะ เป็น เป็นอะไรที่น่าเศร้าใจมากๆเลยนะคะ ถ้า ถ้าห้างนี้จะปิดตัวลงก็คือเสียดายนะคะ ทุกๆท่าน เพราะว่า เพราะว่ามันเคยแบบเคยมีผู้คนมากมายนะคะ ออกมาเดินบางทีเราแบบอยู่บ้านเหงาๆอย่างเงี้ยค่ะ ก็ ก็สามารถออกไปเดินจับจ่ายใช้สอย บางทีไปนั่งไปดูผู้คนอย่างเงี้ย ก็สามารถทำให้เราคลายเหงาไปได้เยอะเลยนะคะ ทุกคน แต่ว่าตอนนี้ก็บรรยากาศเงียบมากๆนะคะ แทบ แทบจะมีผู้คนไม่ถึงร้อยคนด้วยซ้ำนะคะ อันนี้ปุ๋ยก็จะถ่ายบรรยากาศให้ทุกท่านได้ดูไปเรื่อยๆนะคะ ก็คือนี่นะคะ ทุกคนค่ะ ก็อันนี้น่าจะเป็นร้านอาหารนะคะ คิดว่าน่าจะเป็นร้านอาหารเลยค่ะ ก็ ก็ปิดตัวกันไปนะคะ ตอนนี้ในฟู้ดคอร์ทน่าจะมีร้านอาหารแค่ แค่ประมาณสองร้านนะคะ ที่ยัง ยังคงอยู่นะคะ อันนี้ที่ยังเห็นเปิดบริการอยู่นะคะ นั่นก็คือห้างใหญ่ๆอย่างดารัสนั่นเองนะคะ ทุกคนค่ะก็ เนี่ยแหละค่ะก็ก็จะยังมีสินค้านะคะวางวางกันอยู่นะคะ แต่ว่าส่วนมากแล้วนะคะ โดยส่วนตัวปุ๋ยแล้วเนี่ย ปุ๋ยก็ไม่ไม่ซื้อของในห้างแล้วเหมือนกันนะคะ เพราะว่าปุ๋ยก็เลือกที่จะไปใช้บริการในส่วนของออนไลน์นะคะ ตลาดออนไลน์ตอนนี้ก็ค่อนข้างที่จะมาแรงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโปรโมชั่นต่างๆนะคะ ปุ๋ยก็เลือกได้นะคะ ก็เลย เป็นอีกปัจจัยหนึ่งนะคะ ที่ทำให้ห้างค่อนข้างห้างสรรพสินค้าเนี่ยค่อนข้างที่จะซบเซานะคะ แต่ว่าหลายๆห้างนะคะเขาก็ยังเปิดบริการนะคะ ก็อย่างจะเป็นอันนี้คือในส่วนของห้างที่กำลังจะปิดตัวนะคะ ทุกๆคน แต่ว่าห้างที่ยังเปิดบริการอยู่นะคะ ห้างห้างใหญ่ๆที่ยังอยู่รอดก็มีเช่นกันนะคะ ทุกคนค่ะ แต่ว่า ในเมืองเนี้ยห้างมันเงียบเหงานะคะ ทุกคนก็เลยไม่มีใครมาใช้บริการนั่นเองนะคะ อนาคตนะคะของห้างนี้ก็ยังไม่แน่นอนนะคะว่าจะปิดตัวลงไปไหม แต่ปุ๋ยก็ยังหวังนะคะว่าธุรกิจห้างร้านเนี่ยจะไปต่อได้นะคะ ก็หวังว่าห้างสรรพสินค้าจะกลับมาคึกคื้นเหมือนเดิมนะคะ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับคลิปวันนี้นะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบนะคะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ปุ๋ยด้วยนะคะ